สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิว เป็นกระเป๋าหมีสักอย่างหนึ่งค่ะ เราจำไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะก็คือมันเป็นสีดำนะ นี่มันเป็นสีดำนะ แล้วก็มีน้ำเหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวนี้ นี่ตัวนี้น่ารักไหม อันนี้มันเป็นหมี เฮ มันชื่อว่าหมีเฮแบร์ค่ะ ถูกไหม ไม่รู้นะคะ เห็นชื่อมันเขียนไว้นะ มันก็จะมีหมวกสีแดงนะคะ แล้วก็เป็น หมวกสีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็มีเส้นตรงนี้ ชึบๆ มันน่ารักมากนะคะ มันเป็นหมีใช่ไหม ใช่ แล้วก็มีที่ห้อยอยู่ตรงนี้ นี่เป็นห้อยแบบ ห้อยตามกระเป๋าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูไอ้ตรงกระเป๋าหมีสีดำกันเลย เย้ นี่นะคะก็คือหมีสีดำนะ แล้วนี่นะคะมันก็จะเป็นแบบพวงกุญแจเหมือนกันนะ แล้วมันก็จะมีซิปอยู่ตรงนี้ ซิปนี่นะคะคือซิป แล้วเดี๋ยว แล้ว นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวนะ ชุบ ต้องขออภัย เพราะเมื่อกี้นะคะ ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ กล้องมันหลุด จากมือ นะคะ เนี่ยค่ะ ข้างในมันก็จะมีหมี มันเป็นก้อนๆนะคะ อยู่3ตัว แต่ละหน้ามันก็จะไม่เหมือนกันใช่ไหม เนี่ยนะคะ นี่ อันนี้ตัวสุดท้าย แล้วกระเป๋าข้างในมันก็จะเป็นแบบ ว่างเปล่าแบบนี้ ว่างเปล่า เราก็อาจจะเอาสามารถใส่พวกดินสอหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไอ้สามตุ๊กตาอันนั้นเลย นี่นะคะก็คือ3ตุ๊กตานะคะ แล้วหน้าก็จะไม่เหมือนกัน นี่ค่ะ แต่ละหน้าก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้คือหน้ายิ้ม หน้ายิ้มนิดๆ ตาไม่น่าจะลืมตานะคะ อันต่อไปก็จะเป็นหน้าแบบ เห็นฟัน เห็น แบบอ้าปากนะคะ มีแก้มเป็นสีแดงนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น หน้าตกใจ ใช่ไหม ใช่ อย่าลืม เนี่ยนะคะก็คือ3ตัว หน้า3ตัวนี้จะไม่เหมือนกัน บอกเป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ <laughs> ข้างหลังก็จะไม่มีอะไร เป็นตุ๊กตาก้อนๆเฉยๆนะ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย